สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Plant versus Zombie Hero นะคะ Challenge Mode ประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือน เอ้ย ไม่ใช่ ยี่สิบห้า เดือน สาม สองห้าหกหก ค่ะ วันนี้เราเป็นวันที่ สี่ แล้วนะคะ เราก็จะเก็บให้ครบทุกวันเลย วันนี้เราได้เล่นเป็นเห็ด Nightcap ค่ะ skill แรก Moss Spore นะคะ สร้างเห็ดที่มี damage หนึ่งเลือดหนึ่ง สองตัวใน Random Lane skill ที่ สอง ตัวนี้เด้ง random ซอมบี้ขึ้นไป หนึ่ง ตัว แล้วก็อันที่ สาม Storm Front ค่ะทำให้ plant ทุกตัวนะคะ damage บวกหนึ่งเลือดบวกหนึ่งและอันสุดท้าย Mush Boom ตัวนี้จะสร้างเห็ดนะคะที่มี damage หนึ่งเลือดหนึ่งแต่ว่ามี ulti hero สอง คือถ้าไม่มีซอมบี้ในเลนนั้นก็จะ damage เพิ่มอีก สอง ค่ะ แล้วก็ตอนเล่นตัวนี้ปุ๊บเนี่ยจะสร้างสอง damage ให้กับซอมบี้ที่อยู่ตรงนั้นเลย วันนี้นะคะเราจะมีตัวนี้ไม่อยู่ในมือก็อยู่ใน deck นะคะ Velociradish Hunter ค่ะ ตัวนี้เป็น Root Animal Plant เมื่อเล่นเนี่ยจะสร้าง Copy ของมันอีกตัวหนึ่งเป็นตัวน้อยอยู่ข้างหน้ามันนะคะ แล้วก็มี skill Team Up ตัวนี้ทุกครั้งที่มีการจั่วการ์ดนะคะ ก็จะ damage บวกหนึ่งค่ะ เอาละวันนี้นะคะเราเอ่อเราและศัตรูของเรานะคะ ทั้งคู่ก็จะถูกหนึ่ง damage ทุกครั้งที่เริ่ม turn ใหม่ค่ะ เดี๋ยวนะ คือตัวเฉพาะตัวฮีโร่ใช่ปะโอเค เรามาดูว่าเราจะจัดการกับ Rust Bolt ได้เปล่า Nightcap versus Rust Bolt แสดงว่าเราพยายามอย่าให้ศัตรูนะ จัดการเรา ทีนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าโดนทั้งหมดทุกพืชเลยหรือเปล่า หรือว่าโดนเฉพาะฮีโร่นะคะ ก็มาดูกันการ์ดที่ได้มาก็ต่ำๆทั้งนั้นเลย เออ เห็นเมื่อวานเห็น เห็นมีมีน้องมาขอท้า ขอท้าชิงชัย ยังปกตินอกจากไอ้ทำทำคลิปอันเนี้ย เออ พอดีบุ๊กทำหลายช่อง ก็ไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะคะ เดี๋ยวบุ๊กกะว่าบุ๊กจะมานั่งเล่นไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่รายวัน อยากเล่น rank อยากเล่น rank อยู่ โอเค วางไว้ตรงนี้ค่ะ ตัวนี้มี Bullseye ด้วยนะคะ เรียบร้อย turn ที่สาม สรุปนี่ไง โดนแค่ฮีโร่ทุกคน ในนี้มีอะไรไม่รู้ รู้แต่ว่าใส่อันนี้ดีกว่า แล้วก็สร้าง damage ใส่ตัวนี้นะคะ เมื่อเละใส่ โอ้ยทำลาย plant ที่มี damage ห้าขึ้นไป โถเอ้ย ตัวนี้นะคะ ทุกครั้งที่โจมตีเนี่ย ที่เป็น Science card นะคะ ก็จะสร้าง ก็จะเพิ่ม damage เดี๋ยวก่อน ฉันจะจัดการมันไงดีวะเนี่ย อ๋อ ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะวางไว้ตรงนี้ แล้วก็จะสร้างสอง damage ใส่กับตัวนี้ค่ะ เออ แค่นี้ก่อน เอาตัวนี้มาอีกแล้ว เดี๋ยวเราต้องจัดการตัวนี้อีกรอบหนึ่ง มันเป็นไซแอนทั้งคู่เลยไง สอง โอเค เลือดเราเหลือเยอะกว่าทุกคน อ่ะ ยังไง ยังไง โอ้โห จะมาทุกอันเลยหรือยังไงเนี่ยฮึ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอจัดการไอ้สามตัวนี้ก่อน โดยการลง ลงตัวนี้แป๊บนึงนะ แล้วก็ลงตัวนี้ ความจริงจะจัดการก็ไม่เชิง เหมือนพีชีพมากกว่า แล้วก็ใส่ให้ทุกตัว damage เพิ่มนะคะ แพน damage ลบสาม โอเค ตัวนี้ก็จัดการไปค่ะ ตัวนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ อันนี้ก็จัดการมันไป เหมือนเคลียร์ ทางนู้นติด meter block ค่ะ เราก็ติดเหมือนกัน ทางนู้นได้ heal ส่วนเราได้อะไรอะ เราได้อะไร เราสร้างเห็ดอะ ได้เห็ดไม่เอา ได้เห็ดมันก็มาสองเลนนี้ ไอ้นี่ก็ไม่ตายสักทีสิ มัน อันนี้ทำให้ โอ้โห ทำให้ Science Card นะคะ ซอมบี้ Science Card เนี่ย โจมตี auto ตัวนี้เมื่อเล่นสร้างสอง damage อ่ะ เอาตัวนี้ไป สร้างใส่ตัวนี้เลย ฮึบ รอบนี้เราก็ต้องลงเหตุแล้วแหละ หวังว่ามันจะมาเลนนี้นะ เลนนี้นะ แม่ง ขอเลนอะไรแม่งไม่เคยมา หงุดหงิด เลือดเราเหลือหกแล้วอะทุกคน แย่แล้ว ไม่ได้การแล้ว แช่แข็งไอตัวนี้ก่อนดีกว่าค่ะ แช่แข็งไอที่อยู่ใน gravestone ก่อน เออ เดี๋ยวเราจะเล่นตัวนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าทางนู้นเล่น trick card ตัวนี้จะ damage บวกหนึ่งเลือดบวกหนึ่งค่ะ เอาไว้ในน้ำ มันจะได้จัดการไม่ได้ อันนี้ วางไว้ตรงนี้ก่อนไหม กลัวมันมีศัตรูเลนนี้จังเลย อ่ะไม่วางดีกว่า อ่า มันแช่ เราแช่แข็งตัวนี้ไปค่ะ มันปูพื้นนะคะ ทุกครั้งถ้าซอมบี้ยังอยู่จบ turn มันจะเปลี่ยนซอมบี้ใหม่ที่มีมูลค่าสมองมากขึ้นนะคะ โอเค โอเคที่ไหนล่ะ ทางนู้นเลือดเหลือตั้งเยอะ มาอีกแล้ว ตัวนี้นะคะ เมื่อช่วง tick turn เนี่ย มันจะได้รับ damage บวกหนึ่งเลือดบวกหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดมีซอมบี้อยู่ข้างๆ ซึ่งมันมีอยู่แน่นอน ดังนั้นถ้าเกิดเราจะจัดการ เอ่อ วางไว้นี่ก่อน สอง ในนี้มีอะไรก็ไม่รู้อะขวางตัวนี้ก่อนดีกว่า โอเค เด้งมันเด้งไหม เฮ้ย เด้งอันนี้ไปดีกว่า เออ ตรงนี้จะได้จัดการไปสี่ ซอมบี้ทั้งหมดคงกระพันใน turn หนึ่งค่ะ ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็จัดการไปสี่ เราโดนสาม อ้าว แม่งรอบหน้าก็ตายเลยสิ แล้วน่าติด meter block เปล่า ติด meter block เหอะ ติด meter block เหอะ นั่นไง ติด meter block ทุกคน สร้างสาม damage อ่ะ เด้งกลับไปเลย เด้ง เด้งตัวนี้กลับ มันก็เล่นตัวนี้คืนเหมือนเดิม ชัวร์ๆนั่นไง แล้วมันมาดักทางนี้ด้วย โอ้แม่เจ้า อ่ะ เราจะเล่นตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะเด้งตัวนี้ออกค่ะ เอาอันนี้ เมื่อเลนเนี่ยสร้าง hot lava ไว้ที่เลนนี้ โอเค ฉันไม่ไว้ใจ แต่ทำอะไรไม่ได้ อ่ะ มา ว่าแล้วมันต้องลงตัวนี้ ทำให้ซอมบี้คงกระพันค่ะ มันเปลี่ยนการปูพื้น ดังนั้นเราชนะแน่นอนค่ะ เลนกลางนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย ยิงเข้าไปชนะเลย โอ้โห เกือบตายทุกคน เกือบตาย เมื่อวานเกือบชนะแต่แพ้ วันนี้เกือบตายแต่ชนะจ้า และนี่ก็คือ Challenge Mode ประจำวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สาม สองห้าหกหก ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมค่ะ เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบาย